สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตขั้นตอนการทำพิมเสนสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีดังนี้นะครับ สำลี การบูน พิมเสน เมนทอล น้ำมันยูคาลิปตัส โป่ยกั๊ก ตะไคร้ และผิวมะกรูดครับ
โดยใช้มาตราส่วนในการผสมดังนี้ค่ะ การบูรหนึ่งร้อยกรัม พิมเสนหนึ่งร้อยกรัม เมนทอลสามร้อยกรัม และน้ำมันยูคาลิปตัสห้ามิลลิกรัม จากนั้นเราจะใส่การบูรหนึ่งร้อยกรัม เสนหนึ่งร้อยกรัม ทอนสามร้อยกรัม น้ำมันยูคาลิปตัสห้ามิลลิกรัม จากนั้นเราใส่ส่วนผสมลงไป เราจะเขย่า เราเขย่าจนเป็นน้ำใสๆแล้ว เราจะมาทำการห่อสมุนไพรกันค่ะ ในพิมพ์เสมของเรา เราจะใส่ผิวมะกรูด ตะไคร้ และป่วยกลางลงไปค่ะ เราจะมาดูวิธีการห่อกันเลยค่ะ เราจะใส่สำลีจำนวน หนึ่งถึงสอง ก้อนค่ะ เมื่อเราใส่สำลีลงไปแล้ว เราจะนำผิวมะกรูด และตะไคร้ใส่ลงไปค่ะ นั้นเราจะจับมุมผ้าชนกัน ห่อสมุนไพรเสร็จแล้ว เราก็นำมายัดใส่กระปุกที่เราจัดเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เรายัดใส่กระปุกแล้ว เราจะใส่ป่วยกั๊กและน้ำยาพิมพ์เสมลงไปค่ะ และก็ใส่น้ำยาพิมพ์เสนจำนวนสองช้อนค่ะ
และนี่คือผลิตภัณฑ์พิมเสนสมุนไพรของโรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ